ครับสวัสดีเจ๊นงสวัสดีครับเป็นยัง
หวัดดีจ้า เป็นจั่งใดถืกคักบ่เนี่ย
ฮึ ฮะ
ถืกคักบ่เนี่ย
เลขอะไรครับเจ๊นง
เลขลับมุกดาหารของพี่สาว
โอ้92
แม่นจ้ะได้คักบ่
โอ้เขาถูกกันหลายบ่เจ๊นงเนี่ย
ถูก50,000นั่นแหล้วออกโตกันเนาะ
ว่าอืมถูก50,000
จ้า ถูก50,000เพิ่นว่าสิเอา500,000
เออ
เพิ่นว่าสิเอาครึ่งล้าน แต่ว่าได้50,000
ได้50,000
เพราะว่าแกว่าแกไปเน้น 9699จ้ะ
ครับ ถูกมากี่งวดแล้วเจ๊นงนี่
แต่ว่าหลักเก้าแกก็แม่นนะ
โอ้เลขวิ่งใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะเลาเป็นคนมักเล่นซุงวด
เออ
ได้มาซุงวดคันถามเลาเลาก็ได้ให้ซุงวด
อืม
เพราะว่าเลาว่านั่นหม้องนี้นั่นคักว่าซั้น ว่างหั้นนี่เลาว่าหลักเก้าหลักเก้ามาแรง
ครับ
เลาว่าไปผู้ใดมักเก้าน่ะจับใส่เอา
อืม
เก้าอิหยังก็ได้ว่าแต่ติดเก้าจั่งซี้แหม
ครับ
จ้ะบัดทีนี้แต่ว่าแกน่ะมัก99แกได้มาน่ะ99 96 กัน
งวดก่อนก็352
92จ้ะงวดก่อน52ตรงๆแม่นได้200,000
ตรงๆได้200,000งวดนี้ได้50,000
จ้ะงวดนี้50,000เพราะว่าแกไปทุ่มตัวนั้นไง
ตัวไหนครับ
ตัว99
โอ
96 88เลขเบิล
้ ถ้าออกสองตัวนี้ล่ะ
โอ๊ยบ่ต้องถามเลยบ่ต้องสืบ
<laughs>
รวย <chuckles>
คือที่มาที่ไปของลับมุกดาหารนี่คือรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเหรอครับเจ๊นง
จ้ะ แม่นจ้ะเป็นพี่น้องเป็นเอื้อยรักกันจั่งซี้นะจ้ะ
โอ้โห
แกอยู่มุกดาหารเพราะว่าแต่กี้อั่นก็ไปเล่นนำน้าไปอิหยังจั่งซี้นะแต่ว่าติดต่อกันบ่เซานะ
ครับ
แกเป็นคนชอบซื้อเลขถ้าแกเล่นน่ะแกเล่นหนัก
ครับ
จ้ะแกทุ่มเลย
อืม
แกบัดนี้ที่แรกน่ะแกมาบอกนงน่ะนงน่ะบ่เชื่อเลาหั้นนะเพราะว่างวด52น่ะไม่เชื่อเพราะว่านงน่ะมักเลขเจ้าของทีนี้แกก็เลยบอกว่าเอานำเอื้อยแหน่เป็นหยังว่าซั้นโอ๊ยบ่มักดอกเอื้อยว่าซั้นพอออกมานั่งเฮ็ดนั่งเบิ่งเพิ่นถูก200,000
ครับ เอเซเวเลย
เฮ็ดเซเว <chuckles>
<laughs>
เพิ่นล่ะบ่ถูกแต่หลักฮั้วแหม
โอ้
<chuckles> เพิ่นว่า
โอ้งวดนี้เจ๊นงได้ซื้อกับเขาไหม
งวดนี้อะได้ไม่เยอะ
โอ
จ้ะเพราะว่านงก็ทุ่มตัวที่เลาเน้นคือกัน
้ อื
หลักเก้า
มโอ้แต่ว่าถ้าว่ากันแล้วมันก็มีไม่หลายหางเนาะเจ๊นงเนาะ
จ้ะมีบ่หลายหางแต่ว่างวดนี้น่ะเลาว่าเลาบ่ยอมแพ้ดอกเอื้อยบ่ยอมแพ้เพราะว่า
ครับ เออ
ถ้าเบิ่งโลดงวดนี้เอื้อยสิเอาคืนเพิ่นว่า
ขนาด50,000นี่ยังว่าไม่หลายอีกเหรอ
จ้ะบ่หลาย
โอ้โหแล้วทีนี้เขาส่งมาหรือยังหรือว่ายังครับผม
ก็อีกประมาณวันสองวันวันสองวันจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็นั่งท่าโทรศัพท์เลาโทรมาอยู่
ครับ เออ
เออเลาก็ ยังว่า อั่น ให้เอื้อยเบิ่งคักคักก่อนว่าซั้น ให้เพิ่นรอไว้เด้อเพิ่นว่า
อื
จ้ะ
ม ก็พิมพ์รอไว้เนาะ FC เนาะพิมพ์รอไว้ก่อนสำหรับมุกดาหารประมาณวันเสาร์เนาะเจ๊นง
จ้ะ ประมาณวันเสาร์อะจ้ะ
ประมาณวันเสาร์เลขลับมุกดาหาร
วันเสาร์
ก็ที่ตามมาเนี่ยสองงวดเนาะที่ทางช่องตามมาเนี่ยสองงวดก็เข้าทั้งสองงวดเลย
แม่นจ้ะ จ้ะ
เออ
เข้าสองงวด งวดนี้คันเข้าอีกเป็นงวดที่สาม
งวดที่สาม
แล้วเลขแกบ่หลายตัว
ครับ
หางสองหางประมาณนี้เนาะค่ะ
ก่อน ที่จะมาออกช่องเราเนี่ยเขาถูกกันเรื่อยมาเลยครับ
เขาถูกกันเรื่อยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนชอบซื้อเลข ชอบแบบว่าชอบหวยชอบหยังจั่งซี้นะ
อืม เป็น เลขฝันหรือเลขคำนวณเจ๊นง
ฮ้วยเลขเพิ่นได้มา เพิ่นมีหม้องเอามาอยู่
โอ้
จ้า
ประมาณว่าบอกไม่ได้ใช่ไหมครับ
จ้าบอกบ่ได้
โอ้แต่ขอให้แม่นก็โอเคนะ
คันสิโทรหาแกก็บ่ให้โทรเดะ
เอ้าทำไมครับ
ต้องผ่านนง แกว่า
อ๋อ
จ้า แกไม่อยากดัง
ก็คือว่าเขาจะโทรมาหาเจ๊นงเองเจ๊นงโทรไปหาเขาได้ไหม
จ้า โทรไม่ได้ เพราะว่าแกไม่อยากให้ได้ยิน
ต้องรอให้เขาโทรมาหาเอง
จ้ะให้นงบอกเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ โอเคให้ผ่านเจ๊นงเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้เลขลับมุกดาหาร
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
วันเสาร์
วันเสาร์
แต่วันนี้ก็ไม่เสียเที่ยวเนาะเจ๊นง
วันนี้ไม่
จะมีแนวทางมาฝากอยู่ใช่ไหมครับมันมาจากไหนเจ๊นงเลขเจ๊นงนี่
แม่นจ้ะ ฮะ เลขฝันเลขมักนี่ล่ะ
เลขมากกว่า
จ้ะ
อืม
เลขมัก เพราะว่ารถพัง <chuckles> มักติดแปดงวดนี้
อืม ติดแปด
จ้ะ 8103
มักติดแปด8103 แปด
81กับ03แต่ว่า อั่น เอา 81ไปไป
81เนาะ
จ้ะ
อืม
ต้องมีแปดนะงวดนี้นะนงว่าถ้าเบิ่งก่อนว่ามันสิตรงกับเลขเอื้อยบ่
งวดนี้ ครับ
จ้ะ วันเสาร์
วันเสาร์
จ้ะ วันเสาร์นี่รอไว้โลด
แต่วันนี้ เอาเลขมักเจนงไปก่อน
แม่น
81
จ้ะ
คือไม่เสียเที่ยวเนาะ FC เนาะวันนี้ก็ถือว่า
แม่น
ยังไม่เสียเที่ยวนะครับตอนแรกก็คิดว่าเขาส่งมาแล้ว
เลขติดแปดจ้ะ
เขานัดวันเสาร์
นัดวันเสาร์
ครับนัดวันเสาร์ว่า จะมากี่โมงครับผม
โอ้ แล้วแต่เลย เพราะว่าทางช่องสิเอามายามใดก็ได้ยามนั้นล่ะ
อ
วันเสาร์
ื มวันเสาร์หรือว่าถ้า
จ้ะ
FC อยากจะโทรมาขอก่อนก็ทักหาเจ๊นงได้เลยนะครับเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าบางทีมาไม่ทันเนี่ย
<chuckles> มาบ่ทันติ
<laughs> ครับผมเอาเขียนไอ้ต่องวดให้หน่อยครับเจ๊นงครับผม81ใช่ไหมครับ
จ้ะ เอาจักคู่ล่ะเสี่ย
หืม
น้องมักติดแปดเดะ
แล้วแต่เจ๊นงล่ะครับผม
บ่ซั้นก็เอา81กับ85ก็ได้
ครับผม อันนี้คือมักส่วนตัวยังไม่ใช่เลขลับใช่ไหมครับ
บ่จ้ะ ยังบ่แม่นเลขลับเด้อ
อืม ถ้าเกิดใครอยากทักหาเจ๊นงก็ ลองทักหาได้นะครับผม
จ้ะ
FC รอสักครู่นะครับผม เมื่อกี้ <laughs> หากระดาษกันอยู่
<chuckles> อ่านออกบ่ล่ะนี่
ครับ
จ้ะอันนี้เบอร์โทร
ครับผม เอาเผื่อ FC ได้ทักหาเนาะ
ค่ะ แล้วก็เลขนำบ่
เนี่ยด้วยครับ ทำไมถึงมัก8เจ๊นงรถเสีย
แม่นจ้ะรถเสียรถห้าง้แบตมันเคยออกแหม
โอ รถยนต์เหรอครับ หรือว่า
จ้ะรถยนต์
รถยนต์
ค่ะ เป็นว่าจั่งใดล่ะ
ลืมชื่อเจ้าของแล้ว
<chuckles>
<laughs>
วันที่1เนาะเสี่ยเนาะ
ครับผม
มาเอาโลดจ้ะอันเพิ่นสิส่งมาให้เพิ่นสิส่งมาให้น่ะวันเสาร์
อื
ท่าเอาโลด
ม สมม
เพิ่นสิมา
ติ FC ทักหาเนี่ยทักหาได้เนาะเจ๊นงเนาะ
จ้า
ครับเผื่อเขาโทรหาก่อนอย่างนี้นะเผื่อทางช่องมาไม่ทันนะครับ
แม่นจ้ะ อืม
อืมเผื่อ FC แบบโอ้อยากได้เร็ว
ก็ติดตาม หมายติดตามช่องโอปอช่องอิหยังเกาะเบิกทรัพย์นาคีจ้ะ
<laughs> หลายช่องนะครับผม
แม่นจ้ะหลายช่องแล้วก็จันจิราพารวย
ครับผมได้สามารถติดต่อได้นะครับ
ติดตาม มีทุกช็อตนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นตามตลอดเนาะค่ะ
<laughs> ครับเอาขอดูหน่อยครับเจ๊นงครับผม
จ้ะนี่81กับ85เนาะค่ะฝากไว้ก่อนอันนี้บ่แม่นเลขพี่สาวเด้อค่ะเป็นเลขของน้องเอง
ครับ
นะคะเป็นเลขของน้องเองบัดนี้ของพี่สาวนั้นรอวันเสาร์ได้แน่นอนเนาะค่ะ
อืมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เบิ่งว่า จ้ะเบอร์โทรก็ตามนี้ล่ะค่ะ
ครับผมเอาแคปไว้เลยนะครับหรือว่าใครอยากจะได้ก่อนก็ลองทักหาเจ๊นงดูนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
จ้ะ
นี่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับเนาะ
แต่ว่า FC ก็ถูกด้วยอยู่นะเมื่อกี้น่ะ
ถูกหลายไหม
เพิ่นถูกหลายอยู่เดะ
บ่
จ้ะ
อืม
ขนาดเพิ่นเอาตัวรองน่ะเพิ่นได้หลายอยู่เดะ
ครับ
ผู้ละ2-3หมื่นอยู่
โอ้เขาก็โทรมาหาเราอยู่ใช่ไหม
เขาโทรมาหาอยู่จ้ะ
อ๋อก็ดีใจกับ FC ที่ถูกเนาะ
จ้ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณเจ๊นงนะครับผมสำหรับแนวทางรอวันเสาร์นะครับพิมพ์รอไว้นะครับพิมพ์รอไว้เลยนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับใช้วิจารณ
รอวันเสาร์จ้ะ ค่ะ